ถัดไปเป็นส่วนที่เป็นข้อ 7 นะครับ ที่เป็นเรื่องของ internal auditor internal audit นะครับ ก็คือจะเป็นการเหมือน มีคณะทำงานภายในมีผู้ตรวจสอบภายในองค์กรเนี่ยนะครับ ทำการ ตรวจสอบ ในหน่วยงานในบริษัทเราอ่ะในโรงงานอาคารเราเองนี่แหละว่า ทั้ง 8 ข้ออ่ะทั้ง 8 ข้อเนี่ย ทั้ง 8 ขั้นตอนเนี่ย ของเราเองเนี่ยทำงานได้ ดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ ในกฎหมายบอกว่านี่จะต้องแต่งตั้งผู้คณะผู้ตรวจประเมินนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคนอย่างน้อย2คน ซึ่งไปผ่านการอบรมมาแล้ว แล้วก็ ต้องอะไรนะเป็นอิสระจากหน่วยงานที่ถูกตรวจอย่างนี้ใช่ไหมห้ามไปตรวจหน่วยงานตัวเองอะว่างั้นนะ ซึ่งเราก็เคยโน้ตไว้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย2คนตามกฎหมายไม่น่าจะพอจริงมันควรจะเยอะกว่านั้นใช่ไหมไม่งั้นมันมีโอกาสว่าแบบ ตรวจโดนแผนกตัวเองแน่หลบไม่พ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างของที่นี่เขาก็ตั้งมา3คนนะครับ อันนี้ก็เนี่ยแล้วผมก็ไปเจอว่าผลการตรวจกับ รายชื่อของกรรมการตรวจที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย มันมีชื่อไม่เหมือนกันเว้ยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยโน้ตว่าไปแก้ไปนะครับช่วยไปแก้ให้หน่อยว่า ไอ้ ลายเซ็นผลการตรวจเนี่ยดันเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในชุดนี้จะไปแก้ยังไงก็ไปทำมา จะแก้การแต่งตั้งกรรมการหรือจะไปแก้ไอ้ใบตรวจให้คนอื่นให้ไอ้3คนนี้เซ็นก็ไปทำมานะครับอันนี้ผมก็โน้ตเอาไว้อย่างนี้นะครับ อย่าลืมลายเซ็นแต่งตั้งนะครับไม่งั้นเป็น minor อะไรเงี้ยนะ นี่เขาต้องแต่ข้อนี้มีการกำหนดว่าต้องเผยแพร่ด้วยนะครับก็คือก็ต้องมีการติดบอร์ดว่านี่คณะ internal auditor มีใครบ้างนะครับ โอเคนะ เนี่ยผลก็จะเป็น checklist ซึ่งผมก็ให้ไฟล์ไปแล้วด้วยเมื่อกี้นะครับเป็นไฟล์ Word นะ ก็จะเป็น checklist ว่านี่ครับ ขั้นที่1นะการแต่งตั้งคณะทำงานด้านการจัดการพลังงานนะครับ มีคำสั่งแต่งตั้งไหม นะครับถ้ามีเช็คต่อว่าแล้วครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนนะครับ เช่น มีการระบุโครงสร้างอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบครบ6ข้อไหมนะครับ มีลายเซ็นไหมนะครับเผยแพร่ไหมนะครับเนี่ยก็เขาก็จะไล่ไปอย่างนี้นะครับเราก็เช็คตามนั้น เนาะซึ่งถ้าเราทำตาม checklist เนี่ย ไม่หลุดข้อกำหนดตามกฎหมายนะครับ เนี่ยดูดิอันนี้ก็เป็นมรดก เห็นไหม การประเมินสถานะเขาบอกว่าประเมินโดยใช้ตารางการประเมินการจัดการพลังงานหรือว่า Energy Management Matrix อันนี้คือตอนที่ผมไปอบรมผู้ตรวจสอบเนี่ยผมมายกมือถามเขาข้อนี้แหละว่า ทำไมถึงระบุแบบนี้ใน checklist นะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้ระบุว่าจะให้ใช้ matrix อันนี้ซะหน่อยเขาแค่บอกว่าให้ทำการประเมิน แต่เขาไม่ได้ระบุเครื่องมือ แล้วถามไปถามมาแล้วเขาก็นั่นแหละที่ผมนินทาว่าเขาไปจบตรงคำว่า อะไรนะแล้วแต่ผู้ตรวจ จะแล้วแต่วิจารณญาณของผู้ตรวจนะ เราก็เลยส่ายหัวอย่างเดียวแล้วเราก็นั่งแล้วเราก็บอกว่าบอกกับตัวเองว่าเราคงไม่ได้คำตอบละนะครับ เพราะว่า มึงเป็นกฎหมายมึงแล้วแต่วิจารณญาณกูได้ไงอ่ะใช่ไหมใช่ป่ะ ใช่ไหม ยังไม่เข้ากระบวนการตัดสินพิจารณาคดีความอะไรมันก็ยังจับขังคุกได้แล้วนี่คือเป็นวิจารณญาณไหมบ้านเมืองมันถึงบรรลัยอยู่เนี่ยนะครับ ก็ได้แต่ฟังแล้วก็ส่ายหัวนะว่าโอ้ตอบแบบนี้งั้นกูไม่ถามละนะครับ ก็ปล่อยไปเนี่ยแล้วก็จะมี checklist นะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย นะ ตามกฎหมายเป็นไงนี่เป็น checklist เวอร์ชั่น เก่าละเกิน3ปีแล้วอันนี้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาตรวจด้วยซ้ำไปเพราะว่าปีที่ผมตรวจเนี่ยมันจะเป็น checklist อีกอันหนึ่งละ แล้วก็ผ่านไป2ปีก็จะมี checklist อีกอันหนึ่งที่ทำมาดีกว่าเก่าก็คือเหมือนกับครบถ้วนกว่าเก่า แต่ว่าเราเองเราก็ต้องแบบ เตรียมข้อมูลเยอะกว่าเก่า เยอะเยอะเลยแหละเยอะเลยแหละนะครับ อ่ะ อันนี้นะก็จะเป็นผลนะครับแล้วก็เนี่ยครับใบสุดท้ายอ่ะที่ว่าต้องมีลายเซ็นของ internal auditor เซ็นเอาไว้ด้วยนะซึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าโอ้ยลายเซ็นคนนี้เว้ย ไม่ได้ปรากฏอยู่ในนี้เลย นี่ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน3คนนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะบอกว่าโอ้อันนี้พี่ไม่เนียนนะครับพี่ไปแก้ซะนะครับ ลูกศิษย์ผมลอกการบ้านยังเนียนกว่านี้เลยนะครับ อ่ะ ไปขั้นที่8เลยนะขั้นที่7นี่จำไว้อันนึงด้วยนะมันจะมีข้อกำหนดที่คราวที่แล้วที่ผมให้ดูว่าไม่แน่ใจว่าในประกาศกระทรวงหรือว่าข้อ หรือว่ากฎกระทรวงไม่รู้ ที่ว่า เป็นกฎหมายข้อเดียวกันน่ะแล้วก็บอกว่าคุณต้องทำ internal audit และคุณต้องทำการทบทวนของฝ่ายบริหารอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับอันนี้มันอยู่ในข้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นขั้นที่7ก็ต้องทำอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับขั้นที่8นะครับก็ต้องทำอย่างน้อยปีละ1ครั้งขั้นที่8เป็นการทบทวนของฝ่ายบริหารนะครับเป็น management review นะครับ เขาบอกว่าต้อง เอาผลจากขั้นที่7มาเข้าที่ประชุมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ว่ารอบปีต่อไปจะต้องแก้ไขอะไรปรับปรุงอะไรแล้วก็วางนโยบายอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บบันทึกประชุมในขั้นที่8นี้ก็ต้องเผยแพร่ให้ คนในองค์กรรับรู้ทั่วกันทั้งหมดด้วยนะครับ ที่ผมตั้งข้อสังเกตคืออย่างนี้ ในขั้นที่8เนี่ยเพื่อที่จะตอบว่าทำปีละครั้งอ่ะเขาทำตารางนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรากรอกว่าไอ้ management review อ่ะ ทำเดือนไหน นะครับ แต่คุณสังเกตว่าขั้นที่7อ่ะไม่มีไอ้ตารางนี้อ่ะไม่มีตารางให้ติ๊กว่าแล้วเราทำ internal audit ในช่วงเดือนไหนไม่มี เพราะฉะนั้นตอนที่ผมไปตรวจเขาอ่ะตรวจทุกโรงงานเลยผมคอมเมนต์เหมือนกันหมดก็คือนี่ ขั้นที่7เนี่ยทำตารางอย่างเงี้ยเสริมเข้าไปในขั้นเอ้ยโทษ ขั้นที่7อ่ะทำตารางแบบขั้นที่8เนี่ยเสริมเข้าไปด้วยนะมันจะได้รู้ว่า เราอ่ะมีแผนที่ว่าจะทำ internal audit ในเดือนไหนเดือนไหนนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ทำก็ได้เพราะกฎหมายไม่ได้บอกไอ้ template ไม่ได้ทำไว้ให้นะครับแค่ตอบเราว่าเขาทำปีละครั้งจริงๆก็จบละแต่ว่า ก็นั่นแหละก็เราก็คอมเมนต์ไปเราเห็นว่าขั้นที่8เขาทำตารางนี้ไว้ให้นะครับเราก็เลยบอกว่าขั้นที่7ก็น่าจะมีตารางแบบนี้ด้วยมั้งนะครับ แล้วก็ตารางนี้จริงๆถ้าปีประเมินเป็นปี63เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเราจะทำ internal audit กับทำ management review เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปี63ก็ได้นะมันสามารถทำตอนมกราหรือกุมภาของปี64ก็ได้นะตราบใดที่ดูแล้วมันยังทัน ที่จะทำรายงานส่งภายในมีนาของปี64นะครับเพราะฉะนั้นบางโรงงานที่ผมไปตรวจเนี่ย ก็จะพบว่าเขาวางแผนที่จะทำ internal audit ขั้นที่7กับ management review ขั้นที่8ในเดือนมกราของปีถัดไปของปีประเมินก็มีนะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดปกติอะไรนะครับ อันนี้ผมก็เจอที่ไม่เนียนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวชี้ให้ดูอันนี้ผมก็โน้ตว่าเนี่ย ติ๊กว่าจะทำธันวาแต่ว่าดันไปมีบันทึกประชุมตอนกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนี่ไงกรณีดำเนินการทบทวนหลังเดือนธันวาให้ระบุเพิ่มเติมว่าเราทำเดือนไหนนะครับเช่นมกราปี64อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แนบหลักฐานว่ารายงานการประชุมนะครับอย่างอันเนี้ยที่นี่เขาเอาไปใส่ในไม่ใช่ประชุม ประจำเดือนของบริษัทนะครับ เขาเป็นประชุมเฉพาะเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งประชุมเดือนกรกฎา นะแล้วก็มีวาระที่เขาคุยกันเรื่องพลังงานอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเราหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะเราก็เลยบอกเขาว่า บันทึกประชุมพี่ก็ไปหาที่มันเนียนๆมาใส่ให้ด้วยนะเพราะว่ามันไม่เห็นนั่นเนี่ยมันมีแค่เนี้ยนะครับเรื่องพลังงานเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย นะครับ เนาะ ซึ่งไม่ใช่มันน้อยไปนะครับ มันไม่ได้ตอบว่าจะต้องประเมินครบ8ขั้นตอนนะครับเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวนี้นะครับมันต้องเป็นตัวนี้ ซึ่งเนื้อหาที่เขาอธิบายตรงนี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับการทบทวน8ขั้นตอนเลยอะนะครับ ก็เลยต้องให้เขาไปแก้มา อ่ะก็อันนี้ครับมีการประเมินนะว่า8ขั้นตอนนี้จากวัตถุดิบการตรวจของขั้นที่7โดย internal auditor แล้วเนี่ย แต่ละขั้นตอนผลเป็นยังไงนะครับแล้วมีตรงไหนต้องปรับปรุงบ้างก็โน้ตเอาไว้นะครับ โอเคไหมแล้วเดี๋ยวสิ่งนี้จะเป็นวัตถุดิบในการ เริ่มลูปใหม่ของปีถัดไปโดยเริ่มที่ขั้นที่3ใช่ไหมกำหนดนโยบายสำหรับปีถัดไปนะครับ ข้อ8นี่เขากำหนดให้เผยแพร่บันทึกประชุมด้วยนะวาระเมื่อกี้นะครับก็เนี่ยครับก็ต้องเอาวาระนี้ไปเผยแพร่ด้วยนะครับ บอร์ดเดียวตอบทุกโจทย์นะครับอันนี้ บอร์ดเดียวเผยแพร่มันทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้จบ8ขั้นตอน เดี๋ยวยังเหลือภาคผนวกเดี๋ยวจะไล่ให้ดูเร็วๆนะครับ